เจริญพรค่ะคุณโยมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการถามธรรมตอบธรรมนะคะรายการธรรมะดีๆนะคะคอยเป็นกัลยาณมิตรในการปฏิบัติให้กับท่านที่สนใจนะคะแล้วก็ท่านใดมีคำถามนะคะก็ส่งมาได้ที่ โพธิวนา answer at gmail dot com นะคะวันนี้ก็จะมีคุณแม่เหมือนเดิมค่ะมาตอบคำถามให้กับพวกเราสวัสดีค่ะคุณแม่
เจริญพรลูก
วันนี้คุณแม่โอเคไหมคะสดใสดี
โอเคค่ะ
ค่ะก็มาเริ่มที่จดหมายนะคะวันนี้มาจากคุณกอยค่ะคุณกอยได้ส่งคำถามมาเกี่ยวกับถามเรื่องศีลนะคะวันนี้เฉพาะเจาะจงไปเรื่องศีลข้อที่สี่ค่ะคุณแม่คุณกอยบอกว่าเวลาอยู่ที่ทำงานเนี่ยมีตัวเองรู้สึกว่าเป็นคนชอบบ่นมีอารมณ์ชอบบ่นชอบว่าเขารู้สึกว่าเขาบกพร่องศีลข้อนี้บ้างจะต้องทำยังไงจะต้องแก้ไขยังไงดีคะ
ต้องเจริญสติแล้วก็ภาวนากับอิริยาบถย่อยให้ถี่ๆนะคะ มันจะสามารถควบคุมความคิดที่จะเป็นอกุศลได้ ควบคุมใจได้ วาจามันก็จะไม่ปรากฏอะไรออกมานะคะ หากบุคคลใดเจริญสติปัฏฐานสี่แล้ว บุคคลนั้นจะยืนเดินนั่งนอน ก็ย่อมจะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะคุณโยม
ค่ะหวังว่าคุณก้อยนะคะจะได้รับคำตอบที่น่าพอใจนะคะวันนี้นะคะก็ก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมค่ะคุณแม่ขอฝากธรรมะสกิดใจสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ก็ วาจา พูดดีเป็นสีแก่ปาก พูดมากปากอาจมีสี หัวข้อนี้ สมัยก่อน แม่ก็เคยหลุดมาก่อน ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะว่า อดีตที่ผิดพลาดช่างมันตั้งสติแล้วคิดใหม่ ทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะคุณโยม
สาธุค่ะขอบคุณคุณแม่นะคะที่มาเป็นผู้แนะนำในการปฏิบัติแล้วก็ข้อคิดดีๆให้กับทางเรานะคะก็เหมือนเดิมค่ะท่านใดสนใจนะคะจะส่งคำถามมาก็ส่งมาได้ที่ โพธิวนา answer at gmail dot com ค่ะแล้วก็ท่านใดอยากมาปฏิบัตินะคะก็ มาปฏิบัติได้นะคะผ่านทางช่องทาง Facebook มูลนิธิโพธิวัณณานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะเจริญพรค่ะ